อ้าววินเนอร์สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ วันนี้วินเนอร์จะมารีวิวอะไร
มีติดน้ำ
ฮะ
มีติดน้ำ
เขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าเป็นติดน้ำ
ไหนเอามาดูใกล้ๆซิมันเขาทำมันยังไง อันนี้แม่ซื้อมาให้จากจากที่ไหนครับ
เซเว่น
จากเซเว่นเหรอ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
แล้วก็สิบบาท
ราคาสิบบาท โอ้โห น่าเล่นมากเลยนะครับ ไหนมาดูซิไหนเขาทำยังไง
ใช่
เขายิงกันยังไง ต้องยิง ต้องยิงปืนฉีดน้ำให้ใคร ไหนต้องยิงใส่ใคร
ใส่ไปปะ
ใส่ป๊าป๊าไม่ได้ ต้องยิงใส่เล่นน้ำสงกรานต์กัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ปืน
ปืนเล็ก
Gun bag เหรอ
ใช่
Gun
กันแบ็คปืนเล็ก
bag ปืนเล็กไม่ใช่อันนี้มีกระเป๋าอยู่ข้างหลัง กระเป๋าลายอะไร ไหนหันมาดูดิ หมุนหมุน หมุน โอเค ยิงใส่ต้นไม้ก่อนไป ยังไม่มีคนผ่านหน้าบ้านนี่ก็ยิงใส่คนไม่ได้ ยิงใส่สงกรานต์ป่ะ หึ เฮ้ยไม่มีพี่มาผ่านหน้าบ้านเลยเฮ้ย
ใช่
สนุกไหม สนุกไหม ยิงขึ้นฟ้าก็โดนตัวเองเหรอ หึ วันนี้ไปโรงเรียนมาเหรอวันนี้ พรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนไหม ทำไมครับ ทำไมไม่ได้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ เพราะว่าอะไร พรุ่งนี้ต้องไปเหมือนเดิม ต้องใส่ชุดไปเล่นน้ำสงกรานต์ก่อนนะครับ
ด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับเด้อ
โอ้มีรถมาขายอะไร
ทั้งหน้าทั้งหลัง
รถมาขายหมู
รถไปบ่ฮอดรถจอดบ่ทันก็เอิ้นถอยเอาก็ได้นะครับ
ปืนฉีดน้ำอันนี้นะครับซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหม
ปลาสดมีปลาแพมีนะครับเด้อ
ราคาล่ะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่
ราคาสิบบาท
ราคาสิบบาท โอเค หาซื้อได้เลยนะครับ สิบบาทที่ไหนขาย
ราคาสิบบาทมันต้องกินได้
มันต้องยิงได้เหรอ
สดมีตัวแพมี
อืม
น่าเล็งเล็งแรงแรงเลย
เลงอะไร ยิงแรงๆเลย
ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งนอกทั้งในเอื้อนใส่ควักเอา
อันนี้เตรียมเล่นสงกรานต์เหรอลูก
ใช่ตรงกัน
เตรียมเล่นสงกรานต์กันใช่ไหมครับ
ใช่ตรงกันกัน
อ๋อ
ตัวน้อยมีตัวใหญ่มีตัวแพไว้ก็มีตัวดิ้นอยู่ก็มี
แนะนำเพื่อนๆหน่อยถ้าเพื่อนๆอยากได้ให้เพื่อนๆไปซื้อได้ที่ไหน
ที่ที่เซเว่นก็ซื้อเป็นสิบบาทเลย
โอ้ไปซื้อได้ที่เซเว่นสิบบาทเลย
เอาไปพ่อ
ใช่
โลละแปดสิบก็มีโลละหกสิบก็มีพ่อ
อีเลเว่นอีเลเว่น อีเลเว่นไปที่อีเลเว่นอีเลเว่น
ไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ปลาสดนี่ละ
ไปที่อีเลเว่นอีเลเว่น
ซุ้มแพไว้ก็มี
มัน ไม่สิบบาท
สิบบาทอ๋
เอามาเบิ่ เอาพ่อ เบิ่งซื่อๆก็ได้ดอกบ่ซื้อเป็นหยัง
อ๋อ เยี่ยมมากเลย
เอ้ามันต้องเย็นได้มันต้องยิงแรง
บ่ซื้อก็ค่อยซื้อ
ต้องยิง
แรง
ตั่วเจ้าก็เคยซื้ออยู่ไหม
ได้ ยิงแรงๆใช่ไหมลูก
ใช่
อืม พอแล้วมั้ง
ยังไม่พอ
พ่อเปียกหมดแล้ว พ่อเปียกหมดแล้วนะ
ตักให้เราเบิ่งแล้วมักสดหรือมักแช่
เอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน โอเค โอ้ ก้มลง คักไป